กล่องสุดท้าย เอาให้จบๆไป วัดเลยว่า กล้องมันจะ ร้อน ครับก็เป็นอีกปีหนึ่ง ที่ผมต้องยิงปืนถวายเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะฮะ ก็ ปีนี้ยิง199นัด199นัดก็คือ กระสุน1ลังหย่อนไป2กล่องนะครับมันก็เกือบเต็มลังแล้วครับปีที่แล้วผมยิง149นั่นก็บ่งบอกถึงว่า ปีนี้ผมเศรษฐกิจดีขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับถ้าปีหน้าผมดีมากกว่านี้ ก็ต้องมี200ฝาเท่าไหร่ไม่รู้แล้วแต่เศรษฐกิจนะครับ ถ้ามันถูกรางวัลที่1ปังมาก็หลายๆลังหน่อยละนะครับต้องหาเพื่อนมาช่วยยิงแล้วแบบนั้นโอเคเรามาดูกันว่าปืนผม มีอะไรบ้าง นะครับ แต่งอะไรมาบ้าง ตัวแรกก็คือคอมนะครับช่วย ลดแรง recoil ของ KKC นะครับงานไทยตัวนี้ผมประทับใจกับมันมากนะครับคนไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลกพันท้าย ต่อด้วยพันท้ายมันก็ของเดิมเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันเจ็บเวลา พักบ่าเราเจ็บก็เลย ต้องใส่ยางสั่งมาจากไหนไม่รู้ นั่นแหละ หาไม่ยากหรอก ตามเรามานี้นะครับเวลามาพักบ่าเราก็ไม่เจ็บนะครับ สามก็มาดูกันหน่อยถึงเรื่อง สปริงลำเลื่อนปัญหาของไซก้า ผมเคยเล่าให้ฟังในคลิปไปหลายตัวแล้วก็คือมันยิงลูก แรงต่ำไม่ได้อย่างเช่นลูกปลายบ้านเราอ่ะมันยิงแล้วมันไม่ค่อย recoil ใช่ป่ะ มัน recoil ไม่ไหวคาบบ้างละผมก็เปลี่ยน สปริงตัวหน้านะครับ มันจะมีตัวหน้าตัวหลังอันนี้ตัวหน้าเนี่ย ตัวหน้าเนี่ยจะเส้นเล็กกว่าตัวหลังเบอร์หนึ่งนะครับเพื่อให้ กระสุนแรงต่ำมัน recoil ไหวคราวนี้เมื่อเปลี่ยนสปริงตัวหน้าแรงดันมาสมมติเราดันไปใส่ลูกแรงๆผมก็เลยต้องใส่เจ้า buffer ตัวนี้ไปตัว buffer ช่วยกันกระแทกนะครับรุ่นใหม่เป็นโพลิเมอร์เมื่อก่อนนี้มันเป็นยางนะครับ ผมก็ซื้อมาลองเรื่อยเลยเดี๋ยวก็จะดูว่า ระบบที่ผมทำเนี่ยพอดีเปลี่ยนสปริงตัวใหม่ตัวเก่ามันล้าไปเยอะและตัวที่ยิงปีก่อนๆล้าเยอะก็เลยเปลี่ยนมาใหม่แต่ผมว่าผมก็ คงเปลี่ยนแม่นอยู่แล้วเจ้า buffer นี่ เวลาเราถอยหลังปุ๊บ ปรับกลับไปเนี่ย มันจะมาชน เหล็กมันไม่ปะทะเหล็กมันก็ปะทะ buffer ตัวที่เป็นโพลิเมอร์แล้วก็ ตัวเตะปอกก็โผล่นิดนึงไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่าผมพยายามเอียงให้กล้องเห็น ตัวเตะปอกโผล่จากหน้าโบมันก็โอเคแล้วเมื่อกี้ผมก็ ยิงทดลองใน <coughs> อิฐบล็อกก็ ผ่านได้ดีเดี๋ยวจะลองยิงด้วยลูกปลายถวายเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร199นัด <coughs> มาดูกันว่ายิงลูกปลายในปืนสปริงตัวนี้สเต็ปนี้ผ่าน ไหมอย่างไรนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเซตอุปกรณ์แป๊บเดียว เย้ โอเคนะครับ199มันก็คือ8กล่อง1ลังมี10กล่องนะครับ ก็ประมาณนี้ที่ผมจะต้อง ยิงให้หมดวันนี้199นัด เดี๋ยวก็ลองดูครับ เปิด ให้ก่อนให้หยิบฉวยง่ายๆนะ เพราะว่าเทปนี้ผมจะไม่โฟกัสที่เป้า ปีก่อนผมโฟกัสที่เป้าผมจำได้ <coughs> เป้าเป็นตู้เย็นนะครับปี66ปี67ผมจะไม่โฟกัสที่เป้าเท่าไหร่ไอ้เป้าตัวนั้นก็จะ ถ่ายไว้ตอนก่อนยิงอันเดียวนะแล้วยิงเสร็จก็ไปถ่ายดูทีเพราะอันนี้ไม่เป็นกระสุนลูกปลาย ขนาด80 เมตรนะฮะ ของไพ่อาร์ม โอเคครับยิงปืนถวายกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ199 นัดประจำปี 2567 นะครับเริ่มยิงครับผม โอ้ ก็อย่างที่บอกครับ ยิงไป โหลดไป ก็จะดูกันว่า199 นัดผมยิงไปโหลดไปยิงไปโหลดไป มันจะเมื่อไหร่ครบ <laughs> ปีนี้ไม่โฟกัสที่ตัวเป้านะครับ ปีก่อนผมยิงตู้เย็นโฟกัสตัวเป้าผมจำได้นะฮะ พอดีปีนี้เอาตรงๆว่า หา อะไรมาล่อเป้าไม่ทันก็เลยโอเค มันก็เลยหันมาโฟกัสที่ตัวคนยิงบ้าง อีกเรื่องหนึ่งก็คือวันนี้เรามายิงกันที่สนามพนมชูตติ้งเรนจ์ ก็เลยไม่มีไอ้เจ้าแม็กกลมๆให้ยืมถ้าจะใช้แม็กแบบนั้นต้องไปที่การนู่นตัวผมมีแค่ แม็ก2ตัวนี้นะครับ ก็เลยตามนี้แหละ ยิงไปโหลดไป เท่าที่ผมสังเกตดู เจ้าสปริงตัวใหม่ของผมกับ buffer ตัวที่เป็นโพลิเมอร์ก็โอเคอยู่ไม่งั้นมันต้องคาบแล้วนี่ก็ยังไม่เห็นมันคาบนะฮะ มันคาบนะฮะ ยิงไปโหลดไป ไม่มีใครรีบไปไหนใช่ปะ ก็ <laughs> ตามนั้นครับ คือไม่รู้อ่ะก็เราก็ศรัทธาท่านนะครับเสด็จเตี่ยกรมหลวงนะครับ เคยเล่าให้ฟังไว้แล้วว่า <coughs> เมื่อครั้งหนึ่ง ของมันขายไม่ออก แล้ว พี่สาวเขาก็เจ็บขาก็คือท่านมาทวงของที่เคยบนท่านไว้ ผมก็ได้ยินเข้าก็เลยโอ้โหของขายไม่ออกมา3 ปีแล้วก็เลยบนมาก3 ปีแบบพยายามดันแล้วดันอีกก็ไม่ออก ปีนั้นมันจะบังเอิญจะยังไงผมไม่รู้อ่ะ แต่ปีนั้นของมันหมดไง ถ้าคุณเป็นผม คุณก็ต้องเอาปุ๊ ไปยิงที่ศาล หลวงเหมือนผมนั่นแหละ <laughs> นะครับก็เลย ยิงตั้งแต่นั้นมาเมื่อก่อน มีผู้ยิงแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ยิงผู้แล้วก็เลยยิงปืนแทนก็ได้เหมือนกันนะครับ ตามจำนวนเศรษฐกิจ นี่ถ้าหลายๆลังนี่ถ้าถูกมาที่หนึ่งปังมาหลายๆลังนี่ต้องให้เพื่อนช่วยยิงนะเนี่ย ยิงไปโหลดไปอันนี้เข้ากล่องที่2นะครับ ลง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  ยิงเองก็โหลดเองนะครับตากล้องก็ไม่มี คนช่วยโหลดก็ไม่มี <laughs> จริงๆนะผมรับสมัครตากล้อง หญิงสาวสวยจำนวนมากเนี่ยเอาเป็นตรง <laughs> มันอาจจะเสีย ถ้าปีหน้าอะไรมันดีกว่านี้ถ้ามัน มากกว่าลังเนี่ยผมต้องหาคนช่วยยิงซะแล้วสิครับ นะฮะสมมติว่ามัน2ลัง3ลังอย่างเงี้ย ไปหวดป้าบคนเดียวผมว่าคงไม่ไหว นี่เพิ่งเข้าลังกล่องที่3นะฮะกระบอกเริ่มร้อนอู้แล้ว แหมถ้ามีคนโหลดให้สนุกเลยจะว่าอย่างนั้น มีคนโหลดให้เนี่ยไอ้เจ็บยิงมัน 4ผมว่ามันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่บอกเมื่อ เรา ตกลงกับ เสด็จเตี่ยท่านไว้แล้วว่า เศรษฐกิจดีจะมายิงให้มากกว่าเก่านะครับ ถ้าเศรษฐกิจ ปีต่อมามันไม่ดีก็ยิงน้อยกว่าเก่า ปี67ที่มันผมว่าผมก็ได้มาอีกไม่ใช่น้อยก็เลย ต้องเพิ่มจาก149เป็น199นะครับโอ้โห จะบอกร้อนอู้อ่ะ <laughs> โอ้ โย ตรงเนี้ยโดนไม่ได้เลยคุณร้อนอู้ ยังไม่ขึ้นลำโอ้ เหมือนในคลิปยิงอาก้าเมืองนอกว่าวะที่มัน ยิงแล้วมันก็เอาบุหรี่ไปจุดตรงลำกล้องโอเค ร้อนร้อนมาก จับตรงท่อคายปอกอู้ร้อนร้อนอู้เลยคุณ เป้าเมื่อกี้ก็ถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้นะครับเป้าที่ผมยิงอยู่เนี่ย เดี๋ยวพอยิงเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง ก็อย่างที่บอกปีนี้เรา ไม่โฟกัสเรื่องเป้านะครับ โฟกัสที่ยิงไปแล้วก็โหลดไป โอเคกล่องที่3หมดไปนะครับ ก็คงเหลืออีก1 2 3 4 5กล่อง ก็อย่างที่บอกก็ยิงไปเรื่อยๆ ตอนนี้จับต้องระวังห้ามโดนตรงนี้ละร้อนร้อนอู้เลย ก็จะมาดูกันว่าไปปลายทางเมื่อระบบไซก้าของผมมันเริ่มร้อนจัดร้อนจัดมัน คัดปอกไหมยังไงไหมนะครับ ผมว่าผมต้องเริ่มโหลดกระสุนให้เร็วกว่านี้แล้วล่ะเพราะว่ากลัวโทรศัพท์มันทำงานนานแล้วมันร้อนแล้วมันตัด ด่วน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  ต้องรีบโหลดหน่อยแล้วครับ แล้วเหยลอยชัยคงไม่ได้ละเดี๋ยวโทรศัพท์ตัด เพราะเพิ่งจะหมดไป3กล่องเอง เดี๋ยว ขออนุญาตดูอุณหภูมิเครื่องนี้ไม่ใช่อะไร ได้อยู่ได้อยู่ ตรงนี้กินเข้าเครื่องนี้ไม่ห่วงเครื่องนี้ไม่ร้อนโอเค ลุย โอ้ยเผลอไปจับไอ้ตรงนี้เข้าละไอ้ท่อคายแก๊สแม่ ร้อนอู้จะบอกคุณเอ้ย โอ้ โอ้ โอ้อีกทางนึง 1 2 3 4 5 6 7 8กล่องที่4ผ่านไปนะครับ ก็จะเหลืออีก4กล่องเต็มๆ 3 4 5ใจอยากจะยิงต่อเนื่องอยากจะรู้ว่า <coughs> มันร้อนขนาดนี้แล้วปืนผมยังทำงานได้ต่อเนื่องไหม แต่ไม่รู้เจ้าโทรศัพท์จะ ร้อนพอฮีทแล้วระบบถ่ายวิดีโอมันชอบ กระตุก ก็วัดดวงเลยแล้วกันเพราะว่า <coughs> ถ้ากล้องตัวนี้พลาดก็ยังเหลือตัวนี้ตัวหนึ่งนะฮะ <coughs> รีบยิงเอาหน่อย โย่ นี่เป็นเสียงของเด็กวัดไอ้แข็งแรงสุดต้องเอาเหล็กงัด เดี๋ยวหมดแม็กนี้ต้อง แอบเช็คความร้อนกล้องตัวนี้ก่อน เสี้ยวแหม อยากได้ภาพสองมุมไม่ใช่ไรนะครับ ตอนนี้ไอ้หมอนี่ก็ โอ้โห เดี๋ยวได้เผลอไปจับมันเชียวแกเออ มาโหคึก โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โหโอ้ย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  อ่อนอู้ กล่องที่5ผ่านไปนะครับ ก็เหลือแค่3กล่อง ตอนนี้ตัวปืนมีกลิ่นเหม็นไหม้นะครับ เหมือนจะมีควัน ฉุยๆเล็กๆ ก็ไม่รู้ก็เหมือนกับทดสอบ ตัวมันด้วยว่าถ้ามันทำร้อนๆจัดๆมันยังทำงานได้ โป๊ะๆอยู่ไหม กับสปริงชุดใหม่ของผมกับ buffer โพลิเมอร์ตัวใหม่ของผม เสียเวลาไอ้ตรงโหลดนี่ป่ะไอ้ตอนยิงเนี่ยแป๊บเดียวคุณเลย ก็อย่างที่บอกถ้าเป็น ที่กาญจนบุรีเราก็จะมีไอ้แม็กกลมๆมันโหลดทีมันได้19ลูกเป็นนะ มันก็แค่ยิงพักๆอันนี้ก็ต้องโหลดไปยิงไปโหลดไปยิงไป ก็อย่างที่บอกครับใจอยากจะยิงต่อเนื่องให้ หมดนี่ละแล้วก็จะดู ว่าปืนผมเนี่ยยิงไหวไหมสำหรับถ้าจะยิงทั้งหมดนี่ละ ทั้ง199นัดในเบรกเดียว แต่ปัญหาของมันก็คือนั่นแหละ ไอ้กล้องโทรศัพท์เดินวิดีโอนานมันร้อนร้อนแป๊บเดียวเดี๋ยวพัดค้างทีแรกจะกระตุกก่อน กระตุกก่อนแล้วเดี๋ยวค้างเสร็จดับเลย เดี๋ยวยิงแม็กคู่นี้จะลอง ขออนุญาตดู ความร้อนกล้องโทรศัพท์อีกรอบหนึ่งนะครับ ไหนๆก็ได้ไหนอีกสักแป๊บเถอะวะ 2 3กล่องที่6หมดไป 4 5 2 3 4 5 6 7 8 โอ้ร้อนอู้ กระบอกแม่ร้อนอู้ แหมถ้าโหลดเร็วๆนี่แป๊บเดียวนั่นนี่ วัดดวงเลยไหมว่าไอ้โทรศัพท์เครื่องนั้นจะร้อนกระตุกก่อนหรือเปล่าวัดเลยดีกว่า โหลดเร็วๆยิงเร็วๆนี่ผมว่า น่าจะทันอยู่มั้ง <coughs> มันเหลือแค่2กล่อง ของดีด้วย2 3 4 5 6 7 8เอาละ กล่องสุดท้าย แต่กล่องสุดท้ายยังไม่ได้โหลดเลยสักเป๊ะ กล่องสุดท้าย เอาให้จบๆไป วัดเลยว่า กล้องมันจะ ร้อนก่อนหรือเปล่า จริงก็อยากถ่ายให้มันเป็นเบรกเดียวให้จบว่าไอ้กล้องตัวนี้เวลา ร้อนแล้วมันชอบกระตุก <coughs> กระตุกแล้วเดี๋ยวพวกตัดเลย3 4 5 6 7 8 คนอีกนิดเดียวลูกเอ้ย โอ้โห ปืนก็ร้อนอู้ฟันฉุยเลย แหมตอนนี้เผลอไปจับลำกล้องมัน <coughs> ร้อนตอนนี้ลำกล้องร้อนจริง นิดเดียวจะจบแล้วลูกอึดๆไว้หน่อยลูก โอ้ สอง สอง หนึ่ง เนี่ยเดี๋ยวโหลดครั้งนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8เอ้า โหลดครั้งนี้ได้ก็จบแล้วเนี่ย เอาได้รู้ เอาแล้วเว้ย2แม็กสุดท้าย อึดๆไว้นะลูก เรียบร้อย มันไปเบียดมันเลย โอ้โอ้ร้อนโอ้ ร้อน ซึ่งเป้าทั้งเป้าก็เหลือแค่นี้เท่าที่เห็นเนี่ยนะครับไม่รู้ที่เหลือไม่รู้หายไปไหนหมด มันก็กระทงกระจายกระจายอยู่แถวนั้นละมั้งเหลือเท่านี้ โอเคนะครับก็จบกันไปกับ ยิงปืนถวายเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรปี 67 นะครับ199 นัดนะครับ ก็ เจ้านี่ก็ร้อนอ่ะ ร้อนแต่ไม่ถึงขั้น เหมือนเมืองนอกที่มันเอาบุหรี่จิ้มแล้วติดเลยหรอก แต่เมื่อกี้ลำกล้องจับไม่ได้เลยนี่ผมโอ้ยที่ผมวางไปพักนึงใหญ่วางไปพักใหญ่แล้ว มันร้อนสิ ก็ดีเหมือนกันครับเหมือนกับได้ <coughs> ทดสอบ ระบบของปืนตัวปืนมันด้วยว่า ถ้าคุณทำงานหนักขนาดนี้ ไหวไหมยิงเป็นร้อยนัดแบบนี้ ตัวไซก้าของผมติดขัดอะไรไหมก็อย่างที่คุณเห็นในคลิปแหละก็ไม่มีติดขัดนะครับปืนของเรามันต้อง ไม่รู้แหละผมจะต้อง เซตเอาให้มันอยู่มือเอาให้มันได้อย่างใจเรา ดมปุ๊บจมูกไปตำโป้งครับเป็นไงมาแห่พองสิครับ จับกระโจมยังร้อนอยู่เลยคุณโอ้ โอ้แต่มันมาก เอ๊ะครับขอบคุณที่รับชมเดี๋ยวยังไง ปีหน้าถ้าเศรษฐกิจผมดีกว่านี้มากกว่า 199 แน่นอนวันนี้ลาไปก่อนผมเจี๊ยบไซก้าสวัสดีครับ